ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะสั่งหยุดการผลิต iPhone ในประเทศจีน และให้หันมาผลิตที่สหรัฐอเมริกา แต่ทั้งสตีฟ จ็อบส์และ Tim Cook ในฐานะ ซี อี โอ คนก่อนและ ซี อี โอ คนปัจจุบันก็ต่างพูดกันทั้งสองเสียงเลยนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ ย้อนอดีตไปเมื่อถึงปี สองพันสิบ ครับ นายสตีฟ จ็อบส์นี่ก็เคยมีการเสวนาพูดคุยกับประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับว่าการผลิต iPhone เนี่ยจะผลิตที่สหรัฐอเมริกานี่มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ เพราะว่าวิศวกรณเวลานั้นนะครับในสหรัฐอเมริกามีเพียงแค่ สามหมื่น คน แต่ในทางกลับกันนะครับในจีนมีถึง เจ็ดแสน คน แล้วในปี สองพันสิบเจ็ด Tim Cook ก็พูดเรื่องนี้อีกครั้งนะครับว่าการที่ไปผลิตในจีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องต้นทุนถูกอะไรเลยนะฮะแต่มันเป็นเหมือน one stop service ที่ไม่ว่าจะระบบขนส่งที่ตั้งแรงงานทุกอย่างครบจบในที่เดียวเลยครับ อีกทั้งยังบอกอีกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วสหรัฐนี่มีวิศวกรเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นนะครับ แต่จีนนี่มีมากมายเหลือเกินนะครับ จะยืนกัน สองสาม สนามฟุตบอลก็ยืนกันไม่หมดครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานั้นก็ขัดกับความมั่นใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เพราะคิดว่าสิ่งที่ Apple ต้องการทั้งหมดนี่มีอยู่ภายในประเทศแล้ว และพร้อมที่จะเดินหน้ามาตรการด้านภาษีที่เป็นประเด็นกันอยู่ในปัจจุบันต่อไปครับ